เว้อ สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องสาวตุ้มบ้านตำแยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ แม่นอีหยังอยู่เทิงโต๊ะนี่คือมาหลายแท้บัดติว่า ห่วย บ่ฮู้จักติบักแตงโม สาวตุ้มปาดบักแตงโมเป็นเสี่ยงๆ เปียงๆ เสียล่ะพี่น้อง ปาดแล้วก็เอาใส่ถุง มีคำถามแม่นบ่ สงสัยแม่นบ่ เอาใส่ถุงทำไมสิ สิเอาไปกินป่าติว่าติว่า อันนี้สิกินอยู่เฮือนติว่าซั่นบ่ บ่ล่ะ สาวตุ้มบ่กิน อากาศมันร้อนเนาะ แดดกะแดด สาวตุ้มก็เลยสิเอาไปให้นก เอาใส่ถุงนี่ สิเอาไปยายไว้นำฮิมป่า ให้นกมาตอดกิน ให้มันสดชื่น เพราะว่าเฮายังร้อนแหม นกก็สิร้อนคือกันตั๊ว กินแล้วหาเทื่อมันบ่หิวน้ำเนาะ ก็เลยปาดแล้วเอาใส่ถุงสิล่ะพี่น้อง สาวตุ้มก็สิเอาไปยายเป็นหม่องๆ เนาะ บ้านเฮาเขาเจ้าก็เอาอาหารไปให้หมาจรจัดเนาะ เอาให้แล้วมันก็กัดคน เอาให้แล้วมันก็ต่อสู้กัน ส่วนสาวตุ้มนี่สิเอาบักโมไปให้นก <laughs> เอาปาดเป็นเปียงๆ เสี่ยงๆ จังซี่ล่ะ ก็สิเอาไปยายไว้บ่อนหั้นบ่อนนี่เนาะ เอาไว้นำง่าไม้ง่าไหล เอาง่าแห้งมันเสียบไว้ บักโมหน่วยหนึ่ง ได้สองถุงจังซี่ล่ะพี่น้อง สาวตุ้มก็สิหิ้วต้องต้อนต้องต้อน ย่างไปไกลเติบพุ้นละ ประมาณกิโลหนึ่งพุ้นละ กิโลเมตร กิโลเมตร บ่แม่นกิโลกรัมเด้ 1 กิโลเมตรนี่ล่ะ สาวตุ้มสิหิ้วไป ก็สิเอาไปยายเป็นตอนๆ ตอนไผตอนมันเนาะ ยายลงพื้นแน่ วางไว้นำง่าไม้แน่ เสียบไว้นำง่าไม้แห้งแน่ ลาดฟาดไป ให้มันมาตอดกิน ได้สองถุงบักโมหน่วยหนึ่ง ประมาณ 2 กิโลพุ้นละเบิ่งทรง แดงจึ่งขึ่งอยู่เด้พี่น้อง สาวตุ้มซิมเบิ่งหวานหวาน เป็นเนื้อทราย กินก่อนนกแล้วล่ะ <laughs> อย่าให้บาปเด้อนก แต่ว่าหันบ่กินเบิดดอก เอาปันไว้ให้เธอไปกินตอนกินคำเดียวนี่ ซิมเบิ่ง แล้วก็จะเอาใส่ถุงมัน ก็สิย่างแซงแซะแซงแซะไปเด้พี่น้อง เอาไปให้นก สันตัว วันนี้ทำตัวเป็นคนใจบุญเนาะ ทำบุญกับนก กับแมง กับอิหยังล่ะ กับหมาป่า หมาจิ้งจอก อิหยังก็ว่าไป ผู้ใดหิวก็มากินตั๊วเนาะ นะคะ วันนี้สาวตุ้มจะเป็นคนใจบุญ เอาหมากแตงโมไปให้นกกิน กะบุญกุศลที่ได้กะอนุโมทนา อุทิศให้กัลยาณมิตรสุผู้สุคนเด้อนะคะ มาบุญร่วมกัน มากินน้ำฮ่วมสา มากินปลาฮ่วมหนอง ซั่นตั๊ว ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งสาวตุ้มแต่งบักโม สิเอาไปแจกนกพี่น้อง โรงทานสำหรับนก <laughs> โอ้ยเนาะ ใจบุญเด้มื้อนี้สาวตุ้มใจบุญ